สวัสดีค่ะ ต้าจาก NIT Organize ค่ะ วันนี้เราจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามาชมโกดังสินค้า จัดเก็บถังพลาสติก 200 ลิตรกันค่ะ วันนี้ก็จะมีสินค้าเข้ามาส่งทั้งหมด 400 ใบนะคะ เนื่องจากมีลูกค้าสั่งสินค้าเข้ามาเป็นจำนวนมากค่ะ เราจึงต้องทำการสต็อกสินค้าเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นถังที่ยังไม่ได้ฉีด PU โฟมนะคะ ทางเราก็จะขายเป็นถังฉีด PU โฟมค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสงสัยว่าทำไมถึงต้องฉีด PU โฟมนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข้อดีกันเลยค่ะ 1 นะคะ ถังที่ฉีด PU โฟมสามารถรับน้ำหนักได้ดีกว่าถังเปล่าค่ะ 2 ค่ะ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจืด น้ำเค็ม น้ำกร่อย ใช้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ยังมีอายุการใช้งานที่นานกว่าถังเปล่าค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อถังพลาสติกฉีด PU โฟมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 200 ลิตร 100 ลิตร และ 30 ลิตรนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ